ทีนี้เรามาดูว่าความรับผิดชอบของเราในพื้นที่สาธารณะ เราแบ่งออกเป็นสองส่วนยังไง เห็นไหมคะ มาแล้วอันดับแรก front of the house area ภาษาอังกฤษนะคะ เป็นพื้นที่ส่วนหน้านะคะ พื้นที่ส่วนหน้าที่แขกยังไงต้องมาเดินอยู่ดี ก่อนแขกขึ้นไปพักในห้องพักแขก เขาจะต้องผ่านพื้นที่นี้ก่อนนะคะ ในระหว่างนั่งรอเช็คอินอ่ะไปนั่งแล้วในล็อบบี้นะคะ ก็เป็นพื้นที่สาธารณะและนะคะ แล้วทีนี้ในพื้นที่สาธารณะเนี่ยแหละ ที่แขกจะต้องเข้าออกเข้าออกอยู่บ่อยๆเราก็ต้องเพิ่มความถี่ในการทำงานนะคะ เพื่อให้พื้นที่สาธารณะของเราเนี่ยเป็นระเบียบแล้วก็มีความสะอาดเรียบร้อยอยู่เสมอนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าเออสองส่วนนี้ front of the house มันประกอบอะไรไปบ้าง ประกอบด้วยอะไรบ้าง เห็นไหมคะ มันมาแล้ว entrance ก็คือประตูทางเข้า ประตูทางเข้าคือด่านแรกนะคะ ด่านแรกที่แขกเนี่ยจะมาเห็นประตูทางเข้าของเรา ด่านแรกของเราคืออะไร ประตูนะคะ ประตูโรงแรมหรือสถานประกอบการทุกที่ส่วนใหญ่นะคะ จะใช้เป็นกระจกนะคะ จะใช้เป็นกระจก อันดับแรกเดินเข้าไปกระจกก็ต้องไม่ให้มีรอยมือเลยนะคะ ปกติคนเข้าคนออกก็จะใช้มือจับเปิดดันเข้าดันออกนะคะ เราจะต้องเพิ่มความถี่เข้ามาดูแลตรงนี้ ไม่ให้กระจกเนี่ยเป็นรอยมือ เดี๋ยวครูก็จะลงไปเชิงลึกว่าวิธีการทำความสะอาดกระจกนะคะ ให้เป็นมืออาชีพทำอย่างไร ไม่ใช่ว่าเหมือนบ้านเราเอากระดาษหนังสือพิมพ์มาเช็ดตีให้มันเป็นโค้งไม่ใช่นะคะ เราจะต้องไปลงเชิงลึกว่าการกรีดกระจกด้วยขนแกะเอ่ยแล้วก็กรีดด้วยยางรีดน้ำเราจะทำยังไง อันนี้เดี๋ยวครูลงไปเชิงลึกแต่ละอย่างอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้เนื่องจากตัวทางเข้าแล้วอะไรอีกคะล็อบบี้เห็นไหมนะคะล็อบบี้ก็คือห้องโถงที่แขกมานั่งพักที่จะรอเช็คอินรอเช็คเอาท์หรือมานั่งรอเพื่อนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะที่สำคัญในพื้นที่สาธารณะที่เราจะต้องดูแลของทุกอย่างที่อยู่ในล็อบบี้นะคะของทุกอย่างที่อยู่ในล็อบบี้ของตกแต่งอะค่ะนะคะส่วนใหญ่แล้วล็อบบี้โรงแรมสี่ดาวห้าดาวจะใช้ของตกแต่งที่แพงมาก อย่างเช่นอะไรคะพรมนะคะพรมที่ทอมาเนี่ยโอ้โหจะต้องไทยอินเตอร์จะต้องอ่า carpet อินเตอร์จะต้องแพงๆผืนหนึ่งเนี่ยนะคะของที่ครูเองบางกอกการ์เด้นผืนนึงไม่ต่ำกว่า สามสี่ แสนทั้งทั้งที่พื้นที่นิดเดียวเห็นไหมคะอันนี้เองการดูแลพรมและอะไรที่แพงอีกคะห้องโถงล็อบบี้ Chandelier อ่าโคมไฟโคมไฟระย้าเนี่ยแหละนะคะวิธีการก็ไม่ง่ายเลยต้องมืออาชีพเป็นคนทำเดี๋ยวครูจะไปลงลึกในวิธีการทำความสะอาด chandelier หรือโคมไฟของเราอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อะไรอีกคะรูปภาพแจกันดอกไม้ที่เอามาตกแต่งในล็อบบี้ทั้งหมดนะคะแล้วก็เก้าอี้โซฟาเห็นไหมคะโซฟาเนี่ยบางที่จะเป็นจะเป็นใช้โซฟา ผ้าอ่าแล้วผ้าที่ยากไปกว่านั้นบางที่ใช้อะไรคะผ้าไหม โอ้โหมันเป็นอะไรที่ดูแลยากเราก็ต้องลงไปดูค่ะว่าการดูแลผ้าไหมการทำความสะอาดผ้าไหมขั้นตอนมันยังไงแล้วเราจะต้องใช้เครื่องอะไรวัสดุอะไรที่ไปซักผ้าไหม นะคะเราก็ต้องรู้ว่าวิธีการซักโซฟาที่เป็นผ้าไหม แล้วแกะออกมาไม่ได้เราต้องไปซักกับโซฟาเองซักกับเก้าอี้กับโต๊ะเองเราต้องใช้เครื่องซักโซฟาแบบไหนเราก็ต้องรู้ว่าเราจะต้องใช้เครื่อง extraction extraction คืออะไรคะสเปรย์แล้วดูด นะคะสเปรย์แล้วดูดผ้าไหมเนี่ยไอตัว extraction ตัวเครื่องมันเนี่ยปลายแปรงเราก็ต้องรู้ด้วยว่า ปลายตัวดูดมันเนี่ยมันมีแปรงอยู่ข้างใน นะคะเราก็ต้องรู้ด้วยว่าในการใช้เครื่องเนี่ยเราซักผ้าไหมเราปรับแปรงออกมาได้ไหมไม่ได้เดี๋ยวแปรงมันจะไปขุยมันจะไป ขุดคุยเส้นผ้าไหมออกมาก็ทำให้เส้นผ้าไหมเสียเราก็ต้องเอาแปรงเนี่ยปรับเอาไว้ข้างในเห็นไหมคะเขาถึงบอกว่าเวลาใช้เครื่องมือทุกอย่างต้องไปศึกษาคู่มือมันว่าวิธีการใช้ของมันเนี่ยใช้กับอะไรอย่างไร นะคะเพราะนั้นโซฟาเราเนี่ยนอกจากโซฟาแพงๆที่เป็นผ้าเป็นผ้าไหมแล้วบางครั้งนะคะหนังค่ะ ผู้เรียนคะอันนี้สำคัญหนังเนี่ยเราก็ต้องไปศึกษาอีกว่าเอ๊ะหนังที่มาใช้เนี่ยหนังอะไรหนังวัวแท้ไหม หนังวัวเนี่ยเราจะต้องใช้น้ำยาประเภทไหน นะคะน้ำยาประเภทไหนถึงจะใช้กับหนังอันนี้ได้กีวีได้ไหม สีครีมเนี่ยต้องใช้กีวีสีอะไรขัดมันการดูแลรักษาอันนี้เราก็ต้องเชิงลึกลงไปอีกนะคะ ทีนี้ นอกจากประตูทางเข้าแล้ว ในส่วนของล็อบบี้ห้องโถงแล้ว front นะคะ front คือตรงไหนเคาน์เตอร์ในจุดที่รับแขกเนี่ยแหละค่ะนะคะ เคาน์เตอร์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าโรงแรม สี่ห้า ดาวจะใช้เคาน์เตอร์ที่สวยงามมากนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นกระจกด้วยหรือจะเป็นไม้หรือจะเป็น พื้นแกรนิตหรือหินอ่อนนะคะเราก็ต้องรู้หลักในเรื่องการทำความสะอาดนะคะแล้วก็อันนี้อะไรคะ Elevation ก็คือว่า elevator ก็คือ lift นะคะ lift ลิฟต์เนี่ยก็จะรวมทั้งลิฟต์ทุกตัวที่ใช้ใน ล็อบบี้หรือใช้ขึ้นห้องพักลูกค้านะคะทีนี้เรามาดูว่าในลิฟต์เนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นอะไรต้องดูประตูทางเข้าพื้นลิฟต์ พื้นลิฟต์เนี่ยเราตกแต่งด้วยอะไรส่วนใหญ่จะเป็นหินแกรนิตกับหินอ่อนนะคะ พรมก็จะมีแต่ระยะหลังเนี่ยส่วนใหญ่พรมเนี่ยมันจะเก็บเชื้อโรคง่ายถ้าเราทำความสะอาดไม่ดีพอดูดฝุ่นไม่ดีพอก็จะเก็บเชื้อโรคนะคะส่วนใหญ่หลายๆที่ตอนนี้ก็จะมา ปรับปรุงเป็นพื้นหินอ่อนและ นะคะแล้วก็พื้นหินแกรนิตและนะคะ เอ่อเรื่องพื้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปลงลึกดูแลการดูแลพื้นนะคะว่าเราจะทำอย่างไรให้พื้นหินแกรนิตกับพื้นหินอ่อนเนี่ยให้มันมีความเงางามขึ้นมาจะต้องลงแว็กซ์ได้ไหมนะคะ crystallizer ได้ไหมหรือการดูแลประจำวันประจำเดือนที่เราดูแลเขาเดี๋ยวเราก็ต้องไปลงเชิงลึกอีกทีหนึ่งนะคะแล้วในลิฟต์มีอะไรอีกมีกระจกนะคะ มีกระจกมีผนังมีเพดานนะคะผนังเองหลายที่นะคะก็บุด้วยผ้าไหม นะคะผ้าไหมเนี่ยอะไรก็แล้วแต่เนื้อผ้าอะไรก็แต่เราคิดว่าเนื้อผ้าอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะทำความสะอาดโดยวิธีการซัก ถอดออกไม่ได้เราต้องใช้อย่างเดียวคือระบบ extraction สเปรย์แล้วดูด นะคะสเปรย์ลงไปแล้วก็ดึงน้ำสเปรย์ขึ้นมาดึงน้ำยาขึ้นมานะคะวิธีการซักไม่ยากเลยกับผนังหรือโซฟาที่ fix ตายตัวที่เราถอดไม่ได้คำว่าสเปรย์แล้วดูดจุดแรกสเปรย์น้ำเปล่าเข้าไปก่อนเพื่อให้ฝุ่นละอองเนี่ยมันมารวมกับน้ำแล้วอ่อนตัวก่อนนะคะแล้วก็เอา extraction เนี่ยดูดน้ำขึ้นมาพอดูดน้ำขึ้นมาก็สเปรย์น้ำยาเข้าไปแล้วก็ extraction ดูดน้ำยาขึ้นมานะคะแล้วก็สเปรย์น้ำเปล่าขึ้นไปลงไปแล้วดูดน้ำเปล่าขึ้นมานะคะพอดูดเสร็จแล้วเราก็ต้องพยายามดูดให้แห้งเอา blower เป่าไม่ยากเดี๋ยวครูจะลงลึกในเรื่องการซักสิ่งพวกนี้อีกทีหนึ่งนะคะอันนี้ พอคร่าวๆเรามาดูว่าพื้นที่สาธารณะของเราในส่วนของ front of the house เมื่อกี้ที่ครูบอกอ่า public restroom public restroom คืออะไรคะห้องน้ำในที่สาธารณะห้องน้ำในที่สาธารณะอยู่ตรงไหนบ้างในล็อบบี้นะคะแล้วก็ในล็อกเกอร์ที่พนักงานที่เราต้องใช้นะคะห้องน้ำเนี่ยส่วนใหญ่ที่เราเน้นที่สุดคืออะไรกระดาษทิชชู่ขาดไม่ได้แล้วกระดาษทิชชู่เวลาไปใส่ปุ๊บเนี่ยก็ต้องพับให้สวยงามนะคะเดี๋ยวครูจะลงลึกในเรื่องการทำความสะอาดห้องน้ำขั้นตอนนะคะแล้วก็ขยะ นะคะขยะวิธีการเก็บขยะแล้ว ในพื้นที่ส่วนกลางอย่างที่ครูเคยบอกแล้วเรามีครีมหนีบขยะขึ้นมาอย่าเอามือของเราเนี่ยลงไปหยิบนอกจากเราจะเจอเชื้อโรคแล้วเนี่ยจากคนชาติไหนชาติไหนมาพักกับเราก็ไม่รู้นะคะนอกเรานอกจากเราจะเจอเชื้อโรคแล้วเรามันก็ยังเป็นอันตรายกับกับกับเราในขณะที่เราอาจจะไปเจอกระเบื้องกระจกหรือเข็มฉีดยาที่ ที่ครูบอกไปว่าในประสบการณ์ที่ผ่านมามีลูกค้าคนหนึ่งเนี่ย ใช้เข็มฉีดยาเนี่ยฉีดสารเสพติด ยาไอซ์เข้าไปในร่างกายของตัวเองไปแอบฉีดในห้องน้ำแล้วก็ทิ้งเข็มไปในถังขยะ พนักงานไม่รู้ก็เอามือเนี่ยแหละค่ะแต่เขาก็ใส่ถุงมือนะคะ ลงไปหยิบเข็มขึ้นมาเข็มมันก็ทิ่มมือเขาผ่านถุงมือเข้าไปเลือดออกทีนี้พอเลือดออกปุ๊บเนี่ยเข็มที่มันทิ่มอ่ะมันยังมีเลือดของเอ่อผู้ใช้ค้างอยู่ในนั้น เราจะรู้ไหมว่าเลือดของเขาเนี่ยติดเชื้อโรคไหมมีเชื้อโรคอยู่ในนั้นไหมแล้วก็ที่สำคัญมีสารเสพติดอยู่ในนั้นด้วยนะคะอันนี้สำคัญอันตรายมากเพราะนั้นเราทุกคนเรียนรู้แล้วเรื่องอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับตัวเราสุขอนามัยที่จะเกิดขึ้นกับตัวเราเพราะนั้นสิ่งพวกนี้เราต้องอย่ามักง่าย นะคะอย่ามักง่ายเราเรียนมาแล้วเราต้องเอามาใช้เอามาปฏิบัติให้ได้นะคะ ทีนี้ในส่วนกลางของ front of the house มีอะไรอีก corridor ค่ะผู้เรียนคะ corridor ภาษาอังกฤษนะคะก็คือทางเดินเชื่อมทางเดินร่วมทั้งหลาย ที่อยู่ในสถานประกอบการของเรานะคะทีนี้ทางเดินเชื่อมมันประกอบอะไรด้วยบ้างพื้นนะคะสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นพื้นหินแกรนิตหินอ่อนหรือเป็นพื้นพรมเราก็ต้องรู้จักวิธีการดูแลรักษานะคะหรือบางที่ถ้า โรงแรมที่มีดาวน้อยหน่อยสองดาวสามดาวส่วนใหญ่พื้นที่ corridor ทางเดินร่วมเนี่ยเขาจะใช้เป็น กระเบื้องยาง กระเบื้องยางผู้เรียนคะเดี๋ยวครูจะสอนการดูแลรักษาความสะอาดกระเบื้องยาง ว่าเราดูแลเราจะต้องทำยังไงส่วนใหญ่เราก็จะต้องลงแว็กซ์ค่ะเดี๋ยวครูจะไปลงเชิงลึกว่าการลงแว็กซ์เนี่ยเราจะลงอย่างไรนะทั้งขั้นตอนทั้งมีรูปถ่ายทั้งถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะ ทีนี้เนี่ย corridor แล้วมันประกอบไปด้วยพื้นและอะไรอีกผนังลืมไม่ได้นะคะผนังแล้วก็ถังขยะถังขี้บุหรี่ถังเขี่ยบุหรี่ส่วนกลางนะคะโรงแรมนะคะส่วนใหญ่ทั่วไปถ้าสี่ดาวห้าดาวแล้วนะคะถังเขี่ยบุหรี่เขาเนี่ยทรายที่เขาใช้เขี่ยบุหรี่จะเป็นทรายแก้วนะคะ พวกเราจะเห็นว่าทรายแก้วเนี่ยจะขาวจั๊วะเลย นะคะไม่ใช่ทรายสีน้ำตาลอย่างที่เราเอามาจากทะเลไม่ใช่เป็นทรายแก้วที่สกัดออกมาแล้วนะคะเวลาเราเอาไอ้กลวยเนี่ยร่อนขี้บุหรี่ทิ้งทรายสวยแล้วเขาก็จะต้องปั๊มโลโก้เขาลงไปอีกเห็นไหมคะดูความละเอียดอ่อนของแผนกบ้านที่จะทำปั๊มโลโก้เอ่อโลโก้ของโรงแรมนั้นๆลงไปให้สวยงามนะคะทีนี้นอกจาก corridor แล้วส่วนกลางเรามีอะไรอีกคะ swimming pool swimming pool คือตรงไหน swimming pool ก็คือสระน้ำ สระน้ำอย่างเมื่อกี้ที่ครูได้บอกไปแล้วว่าสระน้ำเนี่ยการทำความสะอาดสระน้ำส่วนใหญ่แล้วเราไม่ต้องไปยุ่งในเรื่องในน้ำเขา นะคะตักใบไม้ดูแลน้ำดูแลคลอรีน feed น้ำยาคลอรีนเป็นเรื่องของช่าง ตัวเราเองเนี่ยรอบๆสระ นะคะแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ที่จะใช้กับงานสระน้ำทุกอย่าง นะคะเตียงโต๊ะเก้าอี้แล้วก็ร่มที่จะใช้ในสระน้ำนะคะแม้กระทั่งผ้าเช็ดตัวที่ลูกค้าเอาไปใช้แล้วแล้วทิ้งเอาไว้สระน้ำเป็นหน้าที่ของพวกเราเก็บหมดเลยนะคะอันนี้ก็สำคัญต้องดูแลนะคะ และอะไรอีก exercise room exercise room มีห้องอะไรบ้างคะ fitness นะคะ fitness แล้วก็ห้องซาวน่านะคะ fitness กับห้องซาวน่าก็จะมีห้องน้ำอยู่ในนั้น นะคะทีนี้ฟิตเนสกับห้องซาวน่าเนี่ยห้องน้ำที่อยู่ในนั้นส่วนใหญ่แล้วเราเซตระบบคล้ายๆห้องห้องน้ำของห้องพักแขก นะคะเราก็จะมีผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดตัวอยู่ในนั้นเสร็จมี amenity อยู่ในนั้นเสร็จนะคะ amenity คืออะไรคะคือของใช้ที่ประกอบไปด้วยอะไรมั่งสบู่แชมพูโฟมบาธนะคะแล้วก็หวีหรืออของใช้ที่เกี่ยวกันในห้องน้ำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไปทำความสะอาดห้องน้ำของ swimming pool เราก็ต้องทำความสะอาดเสร็จแล้วของทุกอย่างพวกนี้เราก็ต้องเซตให้เหมือนเดิมและให้ได้มาตรฐานจำนวนเท่าเดิมที่เราได้ได้ฝึกถึงมาตรฐานมาว่าอ่ะในมาตรฐานแล้วเราจะต้องเซตอันนี้ให้ครบสองนะทุกอย่างต้องครบสองนะอะไรอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วทีนี้ จาก exercise room เราไปไหนคะในส่วนกลางไป function room function room มีห้องอะไรบ้างห้อง ballroom นะคะห้อง ballroom ห้องจัดเลี้ยงนะคะห้องจัดเลี้ยงห้องประชุมห้องสัมมนานะคะทุกอย่างเนี้ย เราเรียกว่าห้อง function room หมดเลยนะคะในห้อง function room สิ่งสำคัญคืออะไรพรม นะคะหรือพื้นบางที่อ่าเดี๋ยวบางผู้เรียนบางท่านจะบอกว่าอาจารย์ขาบางที่ก็ไม่ใช่พรมอ่ะบางที่เขาก็ใช้เป็นพื้นไม้ก็ได้นะคะบางที่เป็นไม้ปาเก้เราก็ต้องรู้ว่าวิธีการดูแลรักษาไม้ปาเก้เนี่ยเราดูแลรักษาอย่างไร นะคะแล้วก็วิธีการดูแลพื้นหินอ่อนหินแกรนิตเราจะดูแลรักษาอย่างไรนะคะในห้อง function room พอเข้าไปแล้วห้อง function room มีอะไรอีกโต๊ะเก้าอี้นะคะเราจะดูแลอย่างไรนะคะแล้วก็ ส่วนใหญ่แล้วแม่บ้านจะเข้าไปห้องพวกนี้เนี่ยเข้าไปตอนไหน ก่อนที่จะมีงาน นะคะก่อนที่จะมีงานแล้วก็หลังที่จะมีงานแม่บ้านจะต้องเข้าไปทำความสะอาด นะคะจะต้องเข้าไปดูแล นะคะเสร็จแล้ว front of the house มีอะไรอีกคะ มีเอ่อ outlet นะคะ outlet ต่างๆห้องอาหารไงคะห้องอาหารในโรงแรมนะคะห้องอาหารในโรงแรมเขาก็จะมีเวลาปิดเปิดของเขานะคะเวลา lunch หรือดินเนอร์ อ่าปิดเปิดกลางวันเราก็จะรู้ว่าแม่บ้านก็จะรู้ว่าห้องอาหารนี้เปิดกี่โมง สิบเอ็ดโมงถ้า lunch นะคะ สิบเอ็ดโมงเพราะฉะนั้นแม่บ้านเนี่ยก่อน สิบเอ็ดโมงก็ต้องเข้าไปดูความเรียบร้อยก่อนนะคะความเรียบร้อยทั้งพื้นเก้าอี้โต๊ะ นะคะทิชชู่หมดหรือยังต้องเซ็ตให้ครบทุกอย่างสะอาดไหมเรียบร้อยไหมในเรื่องสุขอนามัยมีหนูไหมมีแมงสาบไหมแมลงบินมีไหมต้องดูทุกอย่าง นะคะเรื่องอุบัติเหตุที่จะเกิดน้ำรั่วไหม น้ำหกลงพื้นไหมต้องดูทุกอย่าง นะคะแล้วก็ เย็นก็ต้องเข้าเราก็ต้องรู้ว่าห้องดินเนอร์เนี่ยเปิดกี่โมงห้าโมงเย็นห้าโมงเย็นก่อนห้าโมงเย็นสี่โมงเราก็ต้องเข้าไปดูแล้วอันนี้เป็นของหน้าที่ของแม่บ้านหมดเลยนะคะแล้วก็ other area นะคะก็คือพื้นที่ทั่วไป พื้นที่ทั่วไปของในพื้นที่ส่วนกลาง ของพื้นที่สาธารณะ ในส่วนของแม่บ้านที่ต้องดูแล นะคะ เราก็มาดูเหลืออะไรล่ะทีนี้ลานจอดรถไงคะ ลานจอดรถตัวอาคาร นะคะลานจอดรถตัวอาคาร ผู้เรียนคะอย่าลืม แม่บ้านเนี่ยแม้กระทั่งดาดฟ้าเราก็ต้องดู นะคะพื้นที่สาธารณะ เราเริ่มตั้งแต่ก้าวแรก ที่ผู้มาเยือนเราเนี่ยแขกของเราผู้พักอาศัยของเราก้าวลงจากรถ นะคะถึงดาดฟ้าเลยนะคะอันนี้เรียกว่าเป็นพื้นที่ส่วนกลางที่เราจะต้องดูแลทั้งหมด โอเค front of the house หมดแล้วเราต้องมาดู อีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องรับผิดชอบมีอะไรคะ back of the house ในส่วนหลังบ้าน ส่วนหลังบ้านของเรามีอะไรบ้าง ส่วนหลังบ้านของเรา มันก็หมายถึงส่วนที่พนักงานที่ต้องใช้อะค่ะ ไออะไรเอ่ยที่พนักงานที่ต้องใช้หลังบ้านอันนั้นเน่ะเขาเรียกว่า back of the house หมด ทีนี้ในส่วนของหลังบ้านเนี่ย ก็คือส่วนของแขกเข้าไม่ถึง บางที่หลายๆจุดเขาจะเขียนติดเอาไว้เลยว่าสำหรับเจ้าหน้าที่เท่านั้น สำหรับพนักงานเท่านั้นเพราะฉะนั้นแขกเขาก็จะทราบว่าอ๋อ เขาเดินไม่ได้เข้าไม่ได้ นะคะ ในส่วนนี้นะคะ มันประกอบไปด้วยตรงไหนบ้าง ล็อกเกอร์ไงคะเห็นไหมพนักงานทุกคนต้องมีล็อกเกอร์ใช้ล็อกเกอร์คืออะไรคือห้องแต่งตัวของเรา นะคะห้องแต่งตัวของเราใครเป็นผู้ดูแลคะในส่วนของแม่บ้าน cleaner ไง นะคะอย่างที่ครูบอกแล้วว่าในส่วนข้างล่างเนี่ยพนักงานถ้าข้างบนห้องเราเราเรียกพนักงานที่ทำความสะอาดห้องเรียกว่าอะไรคะ room attendant แต่ข้างล่างเนี่ยเราเรียก cleaner attendant เห็นไหมคะการเรียกแตกต่างกันไปจริงๆแล้วบทบาทหน้าที่เนี่ยไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่เลยแต่การเรียกเนี่ยเราเรียกเพื่อให้แยกให้รู้ว่าพนักงานคนนี้ทำงานบนห้องพักแขกพนักงานคนนี้ทำงานข้างล่างนะคะทีนี้ back of the house มีอะไรอีกออฟฟิศต่างๆไงคะออฟฟิศต่างๆที่ทำงานกัน หลังบ้านเนี่ยมีออฟฟิศอะไรห้องบัญชี นะคะออฟฟิศแม่บ้านออฟฟิศช่างทั้งหลายแหล่นี่แหละออฟฟิศต่างๆเนี่ยแหละทีนี้ในออฟฟิศเขาที่แม่บ้านจะต้องดูแลมีอะไรคะส่วนใหญ่เป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้นะคะเป็นตู้เอกสารทั้งหลายนะคะตู้เอกสารเราก็ต้องดูด้วยว่าตู้เอกสารเนี่ยเขาทำด้วยอะไรไม้หรือโครเมียมหรืออะไรก็แล้วแต่วิธีการเช็ดเราก็ต้องรู้นะคะผ้าก็ต้องสะอาดอันนี้เราก็ต้องรู้นะคะ ทีนี้นอกจากออฟฟิศแล้ว common room คืออะไรคะห้องพักผ่อนไงคะ ห้องพักผ่อนของพนักงานถ้าโรงแรม สี่ถึงห้า ดาวเขาจะตามกฎหมายของโรงแรมแล้วเนี่ยเขาจะต้องมีห้องพัก ห้องพักผ่อนให้ให้พนักงาน ห้องพักผ่อนมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างก็ต้องมีห้องน้ำนะคะมีตู้เตียงมีทีวีนะคะ แล้วทีนี้เตียงเนี่ยบางโรงแรมก็สามารถให้นอนในนั้นได้เพราะว่าอะไรพนักงานแต่ละคนบางทีเข้าสองกะ อ่าเข้าสองกะเขาจะต้องไปเบรกตรงไหนล่ะเขาก็ต้องไปพักในห้องแบบนี้ซึ่งต้องมีเตียงให้เขานอนเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอ่าเป็นหน้าที่ของเราหมดที่เราจะต้องเข้าไปดูแลนะคะ ทีนี้อีกส่วนหนึ่ง back of the house ที่เราลืมไม่ได้ corridor เนี่ยไงคะ corridor public ก็คือพื้นที่ทางเดินเชื่อม นะคะพื้นที่ทางเดินเชื่อมไม่ว่าจะเชื่อมจากออฟฟิศนี้ไปออฟฟิศนู้น จะเชื่อมจากล็อบบี้เข้าไปในครัวหรือในครัวออกมาออฟฟิศ ตรงนี้เราถือว่าเป็นทางเดินเชื่อมทั้งหมดเลยที่เราต้องดูแลนะคะเราก็ต้องลงไปดูว่าไอ้ทางเดินเชื่อมเนี้ยพื้นมันทำด้วยอะไรแล้วเราจะต้องดูแลมันยังไง นะคะแล้วก็ดูแลแล้วเราจะต้องรักษาประจำวันประจำเดือนประจำปียังไงให้มันเงางามสวยงามอยู่เสมอ นะคะอันนี้เราก็ต้องลงไปดู corridor นะคะลืมไม่ได้อีกนะคะสี่ดาวห้าดาวเนี่ยมันจะต้องมี time keeper time keeper เอ่อ time keeper นี่คืออะไรคะ time keeper ก็คือในส่วนที่รักษาเวลาของพนักงานเวลาที่พนักงานเข้าออกมาทำงานพนักงานที่เข้ามาทำงานต้องทำไมคะต้องไปตอกบัตรต้องไปกดนิ้วนะคะเวลาที่พนักงานจะออกก็ต้องไปตอกบัตรออกต้องไปกดนิ้วออกนะคะทีนี้ Time Keeper ของเขาเองก็จะมีออฟฟิศเล็กๆสำหรับให้พนักงานนั่งดูแลพนักงาน ทำไมต้องมีพนักงานตรงนั้นส่วนใหญ่แล้วพนักงานที่จะใช้จะเป็นพนักงาน Security นะคะหนึ่งพนักงานที่เดินเข้ามาเอาอะไรเข้ามาไหมสอง โรงแรมนะคะ ไอเอาของเข้ามาเนี่ยไม่เท่าไหร่ไอออกเนี่ยเรื่องใหญ่ นะคะเพราะฉะนั้นคุณจะเอาของออกนี่คุณต้องทำเรื่องออกต้องมีใบ gate pass ออกไหมใบ gate pass เนี่ยต้องมีลายเซ็นของหัวหน้าหน่วยงานไหมแล้วใน gate pass เนี่ย Security ต้องตรวจต้องค้นว่าเอาของออกตามใบ gate pass ไหมอันนี้คือห้อง Time Keeper ค่ะ Time Keeper ก็ไม่พ้นหน้าที่เราไม่พ้นของหน้าที่ของแผนกแม่บ้านนะคะเพราะฉะนั้นผู้เรียนคะทั้งหมดที่ครูพูดมานะคะครูแบ่งให้เราเห็นแล้วว่า พื้นที่สาธารณะของเราเนี่ยแบ่งออกเป็นสองส่วนอะไรบ้าง back of the house ประกอบด้วยอะไรนะคะ front of the house ประกอบด้วยอะไรแล้วแต่ละจุดของมันเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะผนังเอ่ยพื้นเอ่ยโซฟาข้าวของเครื่องใช้ที่เราจะต้องดูแลทั้งหมดนะคะทีนี้ในบทเรียนต่อไปนะคะในบทเรียนต่อไปเราก็จะไปเข้าเนื้อหาเรื่องการทำความสะอาดพื้นผิวชนิดต่างๆนะคะผู้เรียนทุกท่านต้องทราบว่า ในพื้นที่สาธารณะเนี่ย เราประกอบพื้นผิวไปด้วยอะไรบ้างนะคะแล้วเราจะต้องลงไปเชิงลึกว่าจะต้องไปดูว่าพื้นผิวเนี่ยมันเป็นมาอย่างไรทำมาอย่างไรแล้วเราจะต้องดูแลรักษายังไงนะคะเป็นชั่วโมงต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ